ครับผมก็สวัสดีครับผมมาดูต้นเมื่อเช้านี่แหละนะ แต่ว่าอันนี้ รากเส้นใหญ่นะ สวยนะเส้นรากสวยนะผมว่าข้างล่าง เดี๋ยวแนะนำนะถ้าเราไปนะเนี่ยเส้นนี้มีปัญหา ตรงนี้ เราตัดอยู่แล้วตรงนี้เราเราต้องตัดตรงนี้ทิ้งอยู่แล้วตัดแต่งตรงนี้ออก หรือไม่ถ้าขายไว้ได้เดี๋ยวจะเอามาแต่งให้ดูนะ เส้นรากสวยนะ ถ้าขายไม่ได้เดี๋ยวจะแต่งให้ดู แต่งรากรากสวยนะ อันนี้ไม่ค่อยได้ให้น้ำเองก็เลยเป็นแบบนี้ เกสรแลบแค่นี้นะ ตามเห็นนะ นิดเดียวเอง อันนี้เป็นไม้ที่ซื้อมา พอดีที่บ้านก็มีเพชรบรรณาอยู่นะพอดีผมอยากได้สายพันธุ์อีกสวนหนึ่งมาก็เลยลองสั่งมาว่า จะมีความแตกต่างกับไม้ที่มีที่บ้านไหม ก็ลองสั่งมานะ ก็ให้ช่อให้ช่อดอกที่ใช้ได้นะที่ใช้ได้ถ้า ถ้าให้สมบูรณ์นะจะชมมันถ้าต้องการให้สวยให้โตไวน้ำอย่างเดียวนะครับผมอัดน้ำไปเยอะเลยอัดน้ำไปเยอะเลย ชวนชมจะสวยได้โตได้เพราะน้ำนะครับผมไม่ได้เน่าเพราะน้ำนะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ ผมตัดตัดกิ่งทิ้ง คือว่าตอนนั้นเอ๊ะทำไมซื้อมาแพงต้องเก้าร้อยแล้ว ต้นเล็กนะซื้อมาตอนนั้นเก้าร้อยต้นไม่โตนะ ว่าอย่าว่าเปรียบเทียบไม้ที่บ้านนะที่มีแหละ เกสรได้มาประมาณนี้ไหม แลบนิดนึงนะแลบนิดนึงก็เลยเอ๊ะอาจเขาจะไม่สมบูรณ์เลยตัดกิ่งทิ้งหมด ก็เลยให้แตกกิ่งมาใหม่ ก็ตัดไม่เอาฟอร์มแหละตัดไปเลยตัดไม่เอาฟอร์ม โอเคนะก็สวยดีนะผมว่าถ้าเป็นไม้เป็นไม้ที่ต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเล็กนะ กระถางใหญ่เลย ก็ ถ้าเราไปบำรุงดีๆนะอาจจะเกสรแลบสวยก็อาจเป็นได้นะ อาจจะไม้ไม่สมบูรณ์ก็ไม่รู้นะ คือก็สมบูรณ์นั่นแหละตามสภาพแต่ว่าไม้ขาดการให้น้ำสม่ำเสมอเท่านั้นเอง จนชมถ้าให้น้ำสม่ำเสมอถึงจะสวยได้ ต้นใหญ่นะลองเอาไปเล่นดูไหม เส้นรากสวยนะถ้าไม่แล้วผมจะจัดการมันมีเวลาได้จะเอาลงเปลี่ยนดินใหม่ทำดีๆให้ดู เมื่อเช้าผมว่าพันเก้าอันนี้ผมว่าพันเจ็ดนะรวมส่งทุกอย่างเลยต้นใหญ่นะเป็นไม้เสียบนะเป็นไม้เสียบจะเป็นแบบนี้นะไม้เสียบ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผม ก็พันเจ็ดนะราคานี้คือสุดๆแล้วซื้อมาเก้าร้อยตอนนั้นตอนเท่าแขนนะ อันนี้ใหญ่แล้ว ก็เลยมาพันเจ็ด ก็ขอบคุณท่านด้วยครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ